กาน้ำร้อนอ่ะ กาไอ้น่ะกาน้ำชาโบราณ
อันนี้เป็นหม้อสมุนไพรนะคะ
กลับนี่ไง
นี่นี่เขาเรียกอะไรนะ
เออเอาภาษาฮกเกี้ยนเนี่ย
นะ
เขาเรียกอะไรนะไม่รู้
ปิ่นโตมันจะมีภาษาด้วยสาวๆอะไรนะคะพี่กุ้งจำได้ไหมปิ่นโต
ปิ่นปิ่นโต
อะไร
โบราณนี้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ภาษาเรียกกันเราเรียกไม่ถูกแล้วนะ
ชัน
อืม
ชันเหรอ
อีกอันนึง
เนี่ยปิ่นโตจีนเขาเขียนไว้
เสียนหนาเสียหนาอาจารย์เสียหนา
เสียนหนาเสียนหนา
อาจารย์ต่ายว่าจะศึกษาไม่รู้ทำอยู่หรือเปล่าไม่รู้เสียหนา
เสียนหนา เออ อันนี้อะไรล่ะเนี่ยเห็นไหม
อืม
เป็นเหมือนมีด้ามด้วยอะไรด้วยนะ
อันนี้แบบว่าที่ต้มต้มอะไรต่ออะไรใส่ในนี้
นะ
อืม
หายาก
เหมือนถ้วย
โอ้หายากเลยนก นกนี่นก
นกสดายุนะ
นก นกไอ้นี่ไงเข้าจีนก็จะนกอะไรนะฟีนิกซ์เหมือนกัน
เออนี่เห็นกัน อ่า
สคิงอะไรสักอย่าง
อืมอันนี้หินขัดตัวใช่ป่ะเนี่ยหินขัดตัว
อ่า โอ้รองเท้ารองเท้าไม้
นี่เปลเด็กเมื่อก่อนนี่
อืม
โอ้แล้วมีมันโตงี้จริงเหรอ
น่าจะจริงนะคะ
จริงค่ะ
แล้วใช้คันหาบ
อ๋อหาบไปเลี้ยงไง
ค่ะ
หาบไปเลี้ยงเออ
อืม
นี่หาบไปเลี้ยง
อืม
อัน
ต้องแบบนี้เลยนะของเรา
ถังกรองน้ำ
อันนี้ถังกรองน้ำอย่างอังกฤษเนี่ยที่ที่ผมไปอยู่กับคุณย่าหมอปู่หมอ
ค่ะ อ๋อ
ผมไปเลี้ยงไว้เนี่ย มีถังกรองน้ำเนี่ย
อืม
ท่านจบอังกฤษมาด็อกเตอร์ที่อังกฤษ
อ่า
อันนี้เป
เปลเด็กโบราณเปหวาย
เฮ้ยเด็กโบราณอืมนี่
อืมโอเค
นี่นี่ห้องนี้เขาเรียกเรือนนี้เป็นอะไร เรือนครัว
ค่ะเรือนครัว
อุปกรณ์ข้าวของทำกินเลี้ยงนะอาหาร
อืมใช่
อืม
นี่เครื่องโม่โม่เส้น
นี่เมื่อก่อนนี่เวลาเขาไปตลาดก็หิ้วตะกร้าจากคนไป
โอ้ยเสียดายคนบรรยายแต่เดินไม่ไหวแล้วอ้วน
อีกาน้ำร้อนก่อน
ใช่นี่
เฮ้ยรางหนุ่มโคกวันนั้นซื้อมาไว้ที่บ้านไม่รู้ไปไหนแล้ว ไปค่ะ มีอีกหลายที่